สวัสดีครับพี่น้อง ผม เสี่ยหนึงเรสซิ่งครับ
สวัสดีครับผมหยาบครับ
พ้อกัน ใน EP ที่ 10 พี่น้อง รายการเชิญสแต็กพะนะนะครับ EP ที่ 10 EP นี้ผมสิพามา ตำ กระดองหมึกนะครับ มันจะเป็นแบบใดนะครับมา เชิญชมพี่น้อง
ไอ้ก้อนพริกเดี๋ยว
พริกมาตามอายุไขเลย
โอ้ เอาการเลยตัวนี้ เข้าไป
เทียมมาเทียมมา ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่แซ่บเลย
แมนความ
เฮ้ย ไล่แตก
แต่เสียบเลย ถ้าต่ำนี่เป็นแต่เสียบ สดน้ำโกกโกกแค่หวานวันนี้
ยอดเลยแล้ว เผ็ดพ่อบ่
เพราะอันนี้ละ
พ่อบ่
เพราะ ต่ำอยู่ต่ำสองโคก
ปาดจำไร
นี่นะไม่ได้ถึง
ปลาร้า โอ้
นี่ยัง
เขย่าก่อนดี
เดียว บัดได้
โอ้ หอมห่วย ยอด ปลาแดกปลาร้า
อันนี้ว่าเขย่าติเนี่ย
เขย่าแบบไหนผมเขย่าดู ผมสู้มาก
แนวนัวผม เอฟซีวงนัว
จาน
ละเอียด แล้วเทียบเดียว
มะเขือพระมา ปาดมีดเพิ่งเอาฟันคอคนทีนี้
อะไรของเทีย
อีก
เอาไปตำโคกสวงอีก ใส่โคก ไปสองโคกแล้วยังนัวมันยังถึง
มันถึงจริง
นั่น บักนาวหรือบักหยังก็ไม่เงี้ยใช่
เป็นบักเบอร์ตี บักนาวเข้าไป เดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ย
โอ้โห จะได้สดไป
ชิมมันก่อน
ชิมดูชิมดู
ชิมก่อนนะครับ
เอานี่เนี่ยขาดหนังนี่เนี่ยขาดนี่เนี่ยนี่แม่นี่แม่นี่
บ่เปรี้ยวปานใด
นี่
นั่นเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวบ่พอ
ผักกะไร
ได้แล้วบาดนี้ โอ้แนวตัดเข้าไหม
งั้นเลย ขาดบ่ได้อันบ่นี่
เฮ้ย ของโปรดประโยชน์เยอะเนาะ
งอมงอม หิวข้าวเลยเด้อนี่จะเที่ยงเกินนี่จะบ่ายสองแล้วบ่ได้กินข้าวอยู่
มันติ
งั้น
ผักว่า ผักยังนี่
หอมเปีย
หอมเปรย์หอมเปียหักไรสุเว
หอมเปียแล้วเนาะ
เฮ้ย คักเนี่ย โอ้กูเงืดมีดมึงให้ ปวดโพดหรอเขี้ยวอักบาดนี่
อืม
เนี่ยเป็นไง
นะ มันบ่หลายกับตำอีก
สุดยอดเลย
อืมจะแซ่บแท้ ตำใส่อีกบ่
ใช้มีโคกวะ
ซื้อพวกแม่สดมาได้สดน้ำ
โอ้ยสนามโคกๆนะ มาพี่น้องวันนี้ แล้ว เป็นไงมันจะสแต็กอ่ะลุยหยาบเฮา
โอ้ย
ลุยเบิ่งดู
หิวข้าวแล้วนี่
เป็นไง ว้าด ปลาหมึกไหม
ใส่ โอ้ย ใส่หอยพริกหน่วยก่อน อืม
สุดยอด ข้าวปุ้น ฮ้อนๆ
อืม
ปลาหมึก ปลาหมึกเอิ่ม
อืม โอ้คักขนาด
หอมเปรี้ยว แจง เขาเอิ้นว่าปลาหมึกอีหยัง มึงว่า
เพิ่มมาหยัง บึ้งหยังล่ะเสีย หางข้างดังหยังมันบุ เพิ่มมาหยัง
กระดูกอ่อน
แม่นบ่
สุดยอดเลย เข้าใจ
สดน้ำเลย รสชาติเป็นไงจ๊ะ แซ่บ บอกเลยคำเดียว แซ่บ
กูได้เห็นแบบกูเจ็บเลยวะ
ใครผู้ใส่บักพริกไข่ได้เลยแซ่บ
เดี๋ยว
เนี่ย สดน้ำ ครับ ใส่พริกไว้แล้ว
บ่เผ็ดเนาะ เผ็ดต้องกินพริกน้ำ พี่น้อง ก็เกษตร
ใส่ขอบคุณเพียงไหนเนี่ย โอ้ สัวขอบคุณใส่แบบ
เข้ากันปะยัง ปาด ถึงลูกโดดบ้างนึง
สดเลย
โอ้เผ็ด
ออกห้อนหูเลยเสีย
ปาด กูก็อายุ14 ปีหนึ่งมึงมาใส่ขักใส่แหน่แท้บักพริกกันนะ
มั่นใจทีเดียว
โอ้ย14 ปีเมื่อวานนี้เนาะ ขาดย่างเดียววะ
ขาดอย่างเดียว
น้ำเจ๊กห้วย
โอ้ย เงินบ่มีจังซี่ละ มันทุกข์ยังแม่นยาก
ตัวใหญ่แฮง ปลาหมึก โอ้ พี่น้องไม่เห็น ไงพี่น้อง
เป็นตาแซ่บขนาด ต้องลอง เบิ่ง
ต้องกินให้เฝ้าตาย สุดยอดเลย โซ่ดูไรมันสิเฮียทิม
หรือเฮ็ดถ่วมซะเสีย
เครื่องเผ็ด
สดน้ำ โอ้ซืน
จับห้าง ขอบคุณนั่น
โอ้งานนี้มีไห้
น้ำตากระแตก ตายตาย
งานนี้ได้ไห้กันแท้ ทำไงเลย
โอ้ เผ็ดโพดเผ็ดให้เผ็ดขาด ผู้ใดปลูกบักพริกวะ
ผู้ใดละปลูก ไปปลูกพริกมาเผ็ดเหรอวะ ปลูกให้มันหวานได้ไหมครับรุ่น
เอองั้น
แกงกับหวานดีเดียว
โอ้กูสูบบ่ไหววะ
สบาย
สูบยาบ่ได้พี่น้อง เผ็ดโพด แต่แซ่บสมกับอยาก ให้กินเบิ้งพี่น้อง ต้องว่าง จักหน่อยได้เกี่ยวเขา เกี่ยวเขามาเมียนี่เฮ็ดกินนี่โอ้
เขากำลังเสื่องกันอยู่
คือว่าหั่น
โอ้เดี๋ยวแม่งกับม่านเนาะ
เจ้
แม่น
โอ้ยหามึงเอ้ย
โอ้จุดตาตูบ
สุดท้ายนี่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครต์ให้ ทีมงานผมเนี่ยนะครับรายการเชิญสแต็กพะนะ นะครับ เพื่อมีกำลังแรงใจนะครับเฮ็ดคลิปหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คลิปนี้เผ็ดแห้งบ่ไหวแล้ว ขอบคุณครับพี่น้องครับ